ฝึกฮายอเป็นทำนองและสำเนียงสุเราะฮฺอัศอัศซอฟฟาตอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึงอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้างายอเป็นทำนอง ลาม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  บาบีซาซาฟายาฟีบะตะบะตนุน อาฮีฮัมซาอี ลามลายาواو يا ميم يا با يبعين عن سا واو سون للبث في بطنه إلى يوم يبعثون ففا نون باذا باذ نون هاهو بلا بالعين را ألف رام زا را ألف رام زا واو هاو واو سين سا قاف يا قيم فنبذناه بالعراء وهو سقيم وهو همزة نون أنبت بت نون الاثنان عين لم يا شين شا جيم جا را را تميم تميم يا مي يا قاف يا ق طياطين نين وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وهو همزة راء أر سلم سل نوناه همزة إم لام لام ميم همزة أ تاتي همزة لام ال فافين همزة واو أو يا يا زي يزيدا واو نون وأرسلناه إلى مئة ألف أو يزيدون ففا همزة ألف آ ميم نون واو نون فا فا ميم تمتع تعنوناها ميم هم همزة إم لام لا حيا حين فآمنوا فمتعناهم إلى حين فسن فاستفتفتتم هميم هم همزة أم لام لم رب رب باب كف لام كالباب نون ألف ناتتم واو لام لام هاو ميم لام الباب نون واو نون فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون ลามลาสะกดเป็นทำนองนะครับลามและตัวลามปลายลิ้นและหลังลิ้นจรดกลางเหงือกนะครับอ่าปลายอ่าแล้วก็ตัวลามมีลักษณะพิเศษก็คือตะแคงลิ้นพร้อมเสียงลาสั้นลามละลามละสั้นทั้งคู่นะครับบาบีสั้นๆนะครับซาซานะครับตัวบายชิริฟีปากปิดปากใส่คนออกเสียงซาซาสั้นๆนะครับ ตัวซาตัวซาปลายลิ้นแต่ที่ไรฟันบนพ่นลมฟายาฟีตัวฟ้าปลายฟันบนหมักริฟีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆพ่นลม บะกอบะกตัวโตนะครับอย่างสอนเสียงแน่นตัวโตตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับแต่ตรงนี้สะท้อนเบากอลกละสุรอเพราะบนโตนั้นมีสุกูลอยู่บะก นูนนี่ตัวนูนนะครับสั้นๆนะครับนะฮาฮีตรงนี้ฮากลมหลังจากฮากลมมีฮัมซะนะครับมียาอาแล้วก็มีตัวย่อของยาอยู่วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้านหน้าอักษรฮากลมเป็นอักษรที่มีสระนะครับนั่นแหละครับแล้ววิธีการสังเกตแต่บางครั้งมันก็มีบ้างนะครับที่ หน้าอักษรฮามีสระแต่อ่านสั้นนะก็มีบ้างนะครับเนี่ยมันอันนั้นมันก็เป็นอีกรายละเอียดหนึ่งค่อยว่ากัน ฮาฮีฮัมซาอีสั้นๆนะตรงนี้ยาวได้สามแบบนะว่าซิลาตวีละ และอ่าสั้นๆนะครับลามลามไม่ใช่ลามยาไลนะครับดาบสองนะครับตรงนี้ยาเว้ายาวบนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟาฮัมนวนมีมีสั้นๆยาบายุบไม่ต้องยุบยาธรรมดายุบสะท้อนเบากอนกอลาสุกรอนะครับแล้วก็ตัวบ้าแบบสอนเสียงแน่นยุบนะยุบอ่า ไอน์อ่ะตัวอีลำคอส่วนกลางนะครับซาวาซูนูนะตรงนี้อยู่ได้สามแบบสองเสียงเรียกว่าอาลิฟลิสุกูลตัวสไตล์เป็นสุกูล للبث في بطنه إلى يوم يبعثون ฟาฟาตัวฟ้าปลายฟันบนปากกระฝีปากล่างด้านในตรงนี้มันเปียกๆนูนนะสั้นๆบาซานบาตัวซานไปลิ้นแตะที่ไรฟันบนนูนนะยาวสอง ฮาหูสั้นๆนะครับอาจจะลำคอส่วนลึก บาลามบิลกระดูกลิ้นลามกอมาริอีนอาตัวลำคอส่วนกลาง รอลีฟรอตรงนี้รอหนานะครับอ่ารอตรงนี้ยาวห้ามัดวาจิบมุตตซินนะครับพอฮัมซากับฮัมฮัมซากับบุรุมัดอยู่ในคำเดียวกันรอฮัม ฮัมซาอียาอีนะครับฮัมซาลงลำคอส่วนลึกว้าวาสั้นๆฮาวาใหญ่ลำคอส่วนลึกสั้นๆว้าวาสั้นๆซีนซานะครับตัวซีนพ่นลมซีนเนี่ยนะครับ อ่าเป็นอักษรที่อ่ามีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับเสียงอัสอ่านะครับอัสซอฟีดนะครับเสียงคล้ายเสียงสัตว์ปีกนะครับนะแล้วก็คือว่า อ่านะครับเสียงคล้ายกับตั๊กแตนหรือจักจั่นซะ ตัวซีนซอสซีนซะอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากซะเห็นไหมกอฟยากีตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นหนานะครับไม่ต้องห่อปากไม่ต้องกุยไม่ต้อง มีมุนอ่านพร้อมๆกันครับ ฟะนะบัซนาตัวซานพยายามอย่าพ่นลมนะบัสไม่ได้บัสกดเอาไว้ฟะนะบัซนาฮูบิลอาราอิวะฮุวะสกีมอยู่ได้สามแบบสองสี่หกมาลิสุกุนว้าวาสั้นๆฮัมซานูนอัมตรงนี้นูนตายเจอกับบาอิคลาเปลี่ยนนูนให้เป็นมีมเห็นไหมเขาใส่มีมเงยหน้ามานะครับมีมมันจะมีสองสังเกตอยู่สองอย่างในกุรอานเงยหน้ากับก้มหน้าถ้าเงยหน้ามีมอิคลาถ้าก้มหน้ามีมมีมให้หยุด บาตาบัตตัวตาปลมนูนอลีฟนะยาวสองนะครับออยนาตัวลำคอส่วนกลางนะครับลามยาไลบนยามีสุกูลก่อนยาเป็นฟาฮานุ่มนวลฮาฮีฮาใหญ่ลำคอส่วนลึกเชนชายิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้น อ่ะนะครับนะ <coughs> ยิมเชนยา นะครับอ่า เชนชายิ้มยาอย่าไปยิ้มยานะครับไม่เอานะครับนะ รอรอตรงนี้รอหนานะฟาราอยู่บนตัวรอแต่มีมตามสระสองเจอกับมีมอิดกอมานกุนะในเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุนมีมนูนมีมยามีหนามนูนตายเจอกับยาอิดกอมานกุนะในเข้ากันหน่วงเสียงสองยากอฟยะกตรงนี้สะท้อนเบากว่ากอลาสุรอแล้วก็อักษรกอฟเป็นอักษรเสียงแน่นตอยาตีตัวต่อไปลิ้นแต่คนฟันบนตั้งหนาตั้งอ้วนนูนนินอ่านพร้อมๆกันครับ وأنبتنا عليه شجرة من يقطين อย่าเอาปากอย่าไปตีนไม่เอาตีน ว้าวว่าสั้นๆนะครับ ฮัมซารออัรบรอมีสุกูลก็รอเป็นฟัตฮะนะครับรอนี้ก็กลายเป็นรอหนาซีลามซัลนะครับอ่า หลังจากลามสุกูลเป็นตัวนูนก็เรียกว่าอิซฮาร์มุตลักนะครับก็คืออ่านให้มันชัดลามนะครับอ่านให้ชัดลามซัลนูนนานายาวสองฮาฮูฮาซันฮัมซาอีสั้นๆลามลายาวสองมีมีตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าซิฟรุลมุสตดิรนะครับก็คืออ่าศูนย์เนี้ยมันไม่มีค่าในการอ่านนะครับเราก็ไม่ต้องไปอ่านมันนะครับอ่าเราอ่านสั้นนะมีมีซิฟรุลมุสตดิรนะครับนะอ่า ฮัมซาอานะครับสั้นๆฮัมซาอานะครับอาตาตีฮัมซาลามอัลกระดกลิ้นลามนะนะครับตัวลามกระดกลิ้นอัลฟาฟินสระสองเจอกับฮัมซาอิดฮาร์ชัดเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้นฮัมซาวาวเอาบนวามีสุกูลก่อนวาเป็นฟรานุ่มนวลนะครับยายาสั้นๆไซยาซีตัวไซปลายลิ้นสั่นครับตัวไซมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายเสียงผึ้งดานวาวดูนูนนะอ่านพร้อมๆกันครับ وأرسلناه إلى مئة ألف أو يزيدون ฟาฟาตัวฟ้าปลายฟันบนปากกระฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆฮัมซาอาลีฟอาตรงนี้มัดอ่านะครับมัดบาดันนะครับฮัมซาไปนำหน้าฮุรุมัดนะครับมีมาสั้นๆนูนวาวนูยาวสองฟาฟาสั้นๆมีมตามัดไม่ต้องมัดตะมัดนะครับแน่นเอาไว้ตัวตาเสียงแน่นตาอินตาตัวอินเสียงกลาง นูนนายาวสองฮามีมฮูมาเยลำคอส่วนลึกมีมตาเจอกับฮัมซาอิฮาชฟาวีอาชัตตัวมีมฮัมซาอีสั้นๆลามลายาวสองฮายาฮีนูนนินอ่านพร้อมๆกันครับ فآمنوا فمتعناهم إلى حين ฟาซีนฟาสตัวซีนพ่นลมตาฟาตัฟตัวตัวฟ้าตัวตาพ่นลมตัวฟ้าพ่นลมตัฟนะครับฟ้า ตาที่สั้นๆฮามีมฮิมสั้นๆฮัมซาอานะครับลำคอส่วนลึกลามลีสั้นๆรอบารอบบนบามีตัชดีอยู่เน้นก่อนเสียงบาบีสั้นๆกาฟลามกัลกระดูกลิ้นลามกอมรีบาบาสั้นๆนูนอลีฟนะสั้นๆนะอายาวสองนะครับตาตูสั้นๆวาวาสั้นๆนะครับลามลาสั้นๆฮาฮูสั้นๆมีมลามมุลกระดูกลิ้นลามกอมรีบาบาสั้นๆนูนวาวนูนูนนะอ่านพร้อมๆครับ فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون صدق الله العظيم.